สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่น่ารักทุกท่านพบกันเช่นเคยกับ McToonny Channel ครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการส่งซ่อมโน้ตบุ๊กตัวที่ผมได้เคยรีวิวไปก็คือ asus vivobook x512da นะครับณตอนนี้ผมได้ทำจอแตก
ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ500 บาททันที
แล้วก็ยังอยู่ในประกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาพูดถึงเรื่องการประกันครับ สำหรับการประกันก็จะรับประกันอยู่ที่2ปีโดยปีแรกเนี่ยจะเป็นประกันแบบ Perfect warranty นะครับ ประกัน Perfect warranty สมมติว่าปีแรกผมทำหน้าจอแตกนะครับแล้วก็เอาเครื่องไปส่งซ่อมที่ศูนย์ ASUS ทาง ASUS เขาก็จะออกค่าอะไหล่ให้ 80% นะครับแล้วก็อีก 20% ที่เหลือเนี่ยเราจะต้องทำการจ่ายเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเซฟค่าใช้จ่ายในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ สำหรับการใช้สิทธิ์ Perfect warranty นะครับสามารถใช้ได้1ครั้ง ในปีแรกของการรับประกันเท่านั้นนะครับส่วนปีที่2อันนี้ไม่แน่ใจแล้วแต่รุ่นหรือเปล่านะครับแต่ว่ารุ่นผมมันไม่มีนะครับปีที่2ก็ ลองอ่านเงื่อนไขกันให้ดีๆนะครับ เงื่อนไขต่างๆเขาก็จะมีบอกนะครับรวมถึงถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ call center ได้เลยนะครับ การส่งซ่อมนั้นจะมี2แบบก็คือแบบแรกส่งซ่อมที่เซเว่นครับโดยเราจะต้องทำการมา booking นะครับที่เว็บ ASUS นะครับผม ก็ทำการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆนะครับผม ประมาณนี้เลย เนี่ยก็กรอกรายละเอียดไปนะครับ ตามนี้แล้วก็วิธีที่2เป็นวิธีที่ผมได้เลือกใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือ นำเครื่องไปส่งซ่อมที่ศูนย์บริการนะครับซึ่งศูนย์ที่ผมไปก็คือ ศูนย์ ASUS Fortune Town นะครับ ใครที่สงสัยว่า Fortune Town อยู่ตรงไหนก็คือ มันจะอยู่ตรงแยกพระราม 9นะครับ จุดสังเกตง่ายง่ายๆเลยก็คือ อยู่ตรงสถานี รถไฟฟ้า MRT พระราม 9นะครับหรือตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม 9นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าตึก Fortune นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์บริการ ASUS เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 2 นะครับ จะอยู่ฝั่งทางใกล้ๆกับโรงแรมนะครับจุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือ ตรงหน้าศูนย์บริการเนี่ยจะมีร้านซูชินะเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์นะครับผมก็สามารถหาได้ไม่ยากครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปเลยก็คือ 1. ตัวเครื่องที่เราจะต้องทำการซ่อมครับ จะต้องเตรียมไปด้วยอันนั้นก็คือตัวเครื่องตัวหลักนะครับแล้วก็ 2 ใบเสร็จครับ อันนี้ผมซื้อ JIB นะครับซึ่งใบเสร็จเนี่ยเราจะต้องเตรียมไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครลืมใบเสร็จนะครับก็ไม่เป็นไรเราสามารถ ส่งใบเสร็จย้อนหลังไปทางอีเมล ได้นะครับผม แล้วก็ตอนที่ผมไปเนี่ยผมก็รีบไปนะครับก็ไปเกือบทุ่มละศูนย์จะเปิดบริการ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ก็ไปก่อนเวลาก็ดีนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนการรับบริการเนี่ย เราก็ต้องทำการกดบัตรคิวแล้วก็รอเลขคิวนะครับ เมื่อได้คิวของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบถามปัญหาต่างๆนะครับผม รวมถึงเช็คตัวเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเช็คเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พูดถึงปัญหาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะออกใบ job มาให้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือใบแรกนะครับ ก็จะรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมรวมถึง job number ต่างๆนะครับ แล้วก็ รายละเอียดของการส่งซ่อมนะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็คือหน้าจอแตกนะครับ แล้วก็ ลูกค้าต้องการใช้สิทธิ์ Perfect warranty นะครับ Touchpad ใช้งานไม่ได้ อันนี้ผมน่าจะไปกดปิด Touchpad นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียนะครับ 20% นะครับ ประมาณนี้เลย ใบที่ 2 ก็จะเป็นใบยืนยันการซ่อมนะครับ ในส่วนของตรงนี้เขาก็จะ เช็ครายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่นเรามีอุปกรณ์อื่นๆไหมอย่างเช่น มีแรมเพิ่มไป8 จิกนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็รวมถึง รอยรอบตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันการซ่อมครับผม เมื่อ เราทำการ อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ สอบถามเจ้าหน้าที่อะไรเสร็จ เจ้าหน้าที่ออกใบจ็อบให้เรียบร้อยแล้ว ก็ รอเจ้าหน้าที่ ติดต่อกลับครับ ก็คือเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับ รอแบบวันที่เครื่องซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปรับเครื่องได้นะครับ หรือว่า อาจจะ ให้เขาส่งซ่อมให้เขาส่ง เป็นไปรษณีย์มาที่บ้านก็ได้นะครับ แต่อันนี้อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็แล้วแต่ตกลงนะครับ ลองคุยดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะมีคลิปของทางเจ้าหน้าที่นะครับ พูดถึงเรื่องของประกัน Perfect Warranty ให้นะครับ
เริ่มที่จาก อาการที่ นอกเหนือจากการรับประกันนะครับก็ไม่มีการเสนอราคาเพิ่มเพราะทุกอย่างมันจะอยู่ในประกันอยู่นะครับ
ครับ ได้ครับ
ก็ตอนมารับนำใบนี้มาด้วยนะครับ
ครับผม
ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เบอร์ call center เบอร์นี้นะครับแจ้งได้ที่งานซ่อมตรงนี้นะครับ
ได้ ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
รบกวนสอบถามเรื่อง ประกัน Perfect Warranty ครับพี่อธิบายได้ไหมครับ
ครับ Perfect แล้วครับ
ครับผม
ก็หนึ่งคือลูกค้าเนี่ยต้องลงทะเบียนนะครับภายใน
ครับผม
30 วันหลังจากที่ลูกค้าซื้อนะครับ
ครับ ครับผม
ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ Perfect Warranty จะสามารถใช้ได้ภายใน 1 ปีแรก 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ
ครับ
ถ้า 1 ปีแรกใช้แล้วก็จะไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับ
ครับผม
พวกสิทธิ์ Perfect Warranty ที่จะใช้ก็คือพวกตกแตกหักเสียหายโดนน้ำโดนความชื้น หรือมีเป็นการเปิดเครื่องให้ช่างนอกแกะซ่อมมาแล้วเนี่ยที่ถูกตัดอยู่นอกการรับประกันทั้งหมดนะครับจะใช้สิทธิ์ Perfect Warranty โดย Perfect Warranty เนี่ยทาง ASUS จะ support ให้ลูกค้า 80% นะครับลูกค้าจ่ายเพียง 20%ของราคาที่เราเสนอไปนะครับเช่นเสนอราคา 10,000 ลูกค้าจ่าย 2,000 โดยประมาณนี้นะครับถ้าไม่ลงทะเบียนก็จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับ
ครับผม
ต้องลงทะเบียนหลังจากที่ซื้อเครื่องมาไม่เกิน 30 วัน ครับประมาณนี้
ครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆครับ
ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับวิดีโออธิบายเกี่ยวกับการประกัน Perfect Warranty นั้นผมได้ทำการขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนการถ่ายทำแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับผม แล้วก็ เมื่อเราได้รับใบจ็อบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการกลับบ้านครับ รอเจ้าหน้าที่โทรมาเดียวนะครับผม แล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา ทางกรุงเทพได้ประกาศให้ปิดห้างนะครับ แล้วก็รวมถึงศูนย์การค้าไอทีต่างๆนะครับ ก็ปิดรอบแรกนะครับ จนถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ ASUS ก็ได้โทรมาบอกนะครับว่า ทางศูนย์บริการเขาก็จะปิดนะครับผม ก็เลยโอเคไม่เป็นไร แล้วก็จะมีประกาศอีกฉบับหนึ่งนะครับ ประกาศฉบับที่ 4 ก็เป็นการเลื่อนเปิดหลัง 30 เมษายนนะครับ แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ ASUS เนี่ยก็ทำการโทรมาแจ้งนะครับว่า ทางห้างจะเลื่อนเปิดนะครับ ทางศูนย์บริการจะเลื่อนเปิด หลัง 30 เมษายนผมก็โอเคนะครับ เข้าใจสถานการณ์ดี ทีนี้ เมื่อวันที่ 9 เมษายนเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ทาง ASUS ได้โทรมานะครับว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เราสามารถทำการชำระ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ โดยการโอนไปแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะส่งโน้ตบุ๊กมาทางไปรษณีย์นะครับ อันนี้ใบแรกก็จะเป็นประกาศจากทางกรุงเทพนะครับ ว่าเลื่อนเปิดหลัง 30 เมษายนนั่นเองนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ ASUS เขาแนบมา แล้วก็ใบที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นใบ ราคานะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอราคาเต็มนะครับ 1,759 นะครับ ทาง ASUS ออกให้ 80% ครับ 1,407 บาทนะครับ แล้วก็ จำนวนเงินที่เราจะต้องเสียนะครับ 376.58 บาท สตางค์นะครับ แล้วก็ทำการโอนเข้าบัญชี ASUS ไปนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อทำการโอนเสร็จแล้ว แล้วก็ แจ้งที่อยู่ไปทางอีเมลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็เขาก็จะทำการจัดส่งให้นะครับ ทีนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็ต้องรอ โน้ตบุ๊กนะครับผม สรุปไม่รู้จะสรุปยังไงดีนะครับ สถานการณ์โควิดนี้ทำให้ทุกๆอย่างชะงักลงรวมถึง ได้รับผลกระทบกันทุกๆคนเลย เพื่อนๆคนไหนที่มีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านนะครับ ก็แนะนำให้ใส่แมสครับ เพื่อป้องกันตัวเราเองนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาเข้าบ้านเข้ามาเนี่ย ก็จะได้ไม่ติดเชื้อแล้วก็แพร่เข้ามาในบ้านนะครับ ก็จะสรุปเป็นข้อๆดังนี้นะครับ 1. ถ้าใครอยู่ไกลศูนย์นะครับ ก็แนะนำให้ส่งซ่อมทางเซเว่นนะครับ หรือไป dropship ที่เซเว่นนั่นเอง เดี๋ยวทางเซเว่นเขาก็จะส่งต่อเองนะครับ แล้วก็เมื่อส่งซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย ทางศูนย์เขาก็จะส่ง กลับมาทางเซเว่นหรือว่าแล้วแต่ตกลงนะครับ 2. ถ้าใครอยู่ใกล้ศูนย์เนี่ยแนะนำให้ส่งซ่อม ผ่านทางศูนย์โดยตรงนะครับ ก็จะน่าจะเสร็จไวกว่านะครับผม เพราะว่าส่งผ่านโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านเซเว่นอะไรมันยุ่งยากหลายขั้นตอน 3. ใบเสร็จนะครับ ควรจะเก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อโทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์คอมต่างๆนะครับ ควรที่จะเก็บใบเสร็จไว้นะครับ เพราะว่า เมื่อเกิดมีปัญหาภายใน 7 วันหรือหลังจาก 7 วันนะครับ ถ้ามันยังอยู่ในประกัน บางที่เขาอาจจะเรียกใบเสร็จดูนะครับ เราก็เอาใบเสร็จตรงนี้มายืนยันได้นะครับ ว่าเราได้ทำการซื้อวันนี้จริง ๆ นะครับ ประมาณนี้เพื่อสิทธิ์ของเรานั่นเองนะครับ ผมเคยมีหลาย ๆ เคสนะครับอาจยกตัวอย่างเคสหนึ่งก็คือ ซื้อพัดลมมาจาก ห้างห้างหนึ่งนะครับ แล้วเอามาประกอบวันแรกเลยนะครับ เปิดเบอร์ 2 ไม่ติด เบอร์ 1 เบอร์ 3 ติด พัดลมมีปัญหา ผมก็ได้ไปทำการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งทางห้างเนี่ยเขาทำการขอใบเสร็จนะครับ ซึ่งผมก็ต้องกลับมาเอาใบเสร็จนะครับ ไปยืนยันนะครับอีกทีหนึ่งเนี่ยแหละครับ มันเป็นการยืนยันสิทธิ์ของเรานะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนพัดลมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ ลืมไปเลยครับ ศูนย์บริการนะครับ เพื่อนๆสามารถ search หาได้ที่เว็บ ASUS นะครับ ศูนย์ใกล้บ้านนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองดูกันครับ ใครใกล้ที่ไหนก็ ใช้บริการที่นั่นได้นะครับอ่ะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนจริงๆนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ